นะครับเพื่อนๆตรงนี้แหละครับ ปั๊มก่อน ปั๊มบ่อน้ำ ดูน้ำ โอ้น้ำในบ่อก็ พอมีอยู่เดี๋ยวเราเปิดตรงนี้เลยนะครับ เปิดเบรกเกอร์ตัวนี้ เปิดเลย ปึ๊บ ปั๊มก็จะทำงานนะครับ แล้วน้ำมันจะขึ้นไหม ต้องเทสตรงนี้ครับ จากหลังที่เปิดแล้วน้ำก็ไปนู่นนะครับนู่นเดี๋ยวเราไปใส่แปลงนู่นครับแปลงสุดท้าย แปลงสุดท้ายขวามือ เดี๋ยวดูน้ำก่อน เทสน้ำตรงนี้เปิด โอ้ไหลครับ ไปครับเพื่อนๆนู่นนะครับ ไปใส่แปลงนู่นแปลงนู้นยังไม่ขึ้น แปลงนี้ขึ้นแล้วปล่อยไว้ก่อนดินยังแฉะอยู่เลย อันนี้ขึ้นแล้ว มันจะขึ้นไม่ค่อยเสมอกันนะครับเพราะว่า ตอนปลูกนะปลูกพร้อมกันแต่ว่าการให้น้ำเรากว่าจะเดินสาย กว่าจะวางท่อเดินสายเจาะหัวน้ำหยด มันก็หลายวัน 2-3 วันมันก็เลยขึ้นทยอยขึ้นไม่พร้อมกันนะครับ นี่เราเปิดน้ำเดี๋ยวเราจะเปิดตรงนี้ จริงๆนะผมมาเปิดไว้บางส่วนแล้วล่ะเพราะว่า ก่อนจะติดปั๊มนี่เราต้องมาเปิดไว้นะครับ ให้น้ำมันวิ่งก่อน ถึงค่อยไปเปิดปั๊ม เดี๋ยวทีนี้เราจะเปิดตรงนี้เลย เราจะเปิดตรงนี้ ปึ๊บ วิ่งไปแล้ว หัวที่สองเปิดไป สาม เสียงน้ำแรงมากครับ ช่วงเช้าๆนี่น้ำดี ปึ๊บ <coughs> นั่นแหละครับก็เปิดไปสุดนี่แหละครับ เปิด ไปเรื่อยๆ เปิดไปเรื่อยๆจนถึงที่ผมมาเปิดไว้นี่ครับ เปิดไว้แล้วบางส่วน ให้น้ำมันมาพุ่งก่อน นะครับน้ำก็จะหยด น้ำก็จะหยด นี่ครับเพื่อนๆ ก็ปล่อยเข้าไป ปล่อยหยดไปประมาณสัก ตามที่เราตั้งเวลาไว้ครับมันเปียกมากแล้วก็อย่างนี้ก็ ไม่ต้องเพิ่มมาก เอาสัก ชั่วโมง2 ชั่วโมงถ้าใหม่ๆนี่4 ชั่วโมงเลยครับตอนดินยังไม่ได้โดนน้ำนะ เราเปิดไปเลยครับ4 ชั่วโมงให้ดินเปียกชุ่ม ให้มันบ่มเม็ดข้าวโพดไว้ครับ ทีนี้พอเปิดรอบสอง เอา2 ชั่วโมงพอเปิดรอบสอง ไม่ต้องเยอะ อันนี้ก็ ยังไม่ขึ้นเหมือนกัน วางสายวันเดียวกันพร้อมๆกันครับ ตรงนี้ อันนี้อะไรไม่รู้ครับเนี่ย ยึกยักยึกยักกันไปหมดเลย วางท่อ ต้องอย่างนี้ครับ สาเหตุ เอ๊ะทำไม ตาแดง ทำไมแกไม่วางบนหัวคะนา แล้วก็ เอาสายน้ำหยด ไปซ้ายไปขวาโดยเจาะท่อเดียวกัน แบบนั้นก็ได้ครับ แบบนั้นก็ได้ แต่ปีที่แล้วผมทำแล้ว วางบนหัวคะนานะครับ เพื่อนๆ วางบนหัวคะนาปุ๊บทีนี้ คะนามันสูง ทีนี้สายน้ำหยดจะมีการ ลาดเอียงลงไป แล้วน้ำหยดอยู่ที่อยู่ใกล้ๆหัวคะนาเขาจะไม่หยดลงตรงนั้นนะครับ เพื่อนๆ เขาจะวิ่งไปไกลมากเลยครับ หยดหัว1 2 3 4 5หัวนี่เขาจะไม่หยดอยู่กับที่เขาจะหยดเขาจะไหลไปกับสาย ซึ่งไปไกลมากมันก็ไม่โดน เม็ด เมล็ดหรือว่าหลุมข้าวโพดที่เราปลูกไว้นะครับ ปีนี้ผมก็เลยเปลี่ยนเอาเป็นว่าวางไว้สองทาง วางไว้ซ้ายขวาให้มันแนบแนบพื้น ให้แนบแนบดินอย่างนี้เปิดน้ำหยดหยดตั้งแต่ หยดแรกข้อแรกก็ว่าได้ครับเนี่ยหยดตั้งแต่ข้อแรกเลย <coughs> ข้อแรกข้อสอง หยด นี่ครับ แต่ถ้าวางบนคะนานี่เขาไม่หยดตรงนี้นะครับนู่น ห่างออกจากคะนาไปเมตร2 เมตรนู่นนะครับเขาหยด ทีนี้ไอ้ ข้าวโพดหลุมที่อยู่ใกล้ๆคันนาก็ไม่ได้กินน้ำ ก็ไม่งอกไม่ขึ้นอีกไม่เจริญเติบโตอีกครับ สรุปแล้วก็เลยต้องทำแบบนี้ยอม เปลืองท่อไปอีกนิดนึง เปลืองงบประมาณไปอีกนิดนึง <coughs> อากาศตอนเช้าที่เพชรบูรณ์นี่ อากาศยังเย็นๆหนาวนะครับหนาวอยู่ หนาวอยู่มาก ยังหนาวอยู่อากาศยังดีอยู่ ทีนี้ ตรงทุ่งนาแถวนาดงนี่ วัดล้อมรอบเลยครับถ้าไปฝั่งนี้ทางหมู่บ้านผมนี่ก็วัด ก็มีวัดในหมู่บ้านผม ส่วนฝั่งนี้ ก็เป็นวัดอีกหนึ่งหมู่บ้าน ส่วนฝั่งนี้ฝั่งตะวันขึ้นฝั่งตะวันขึ้น ก็เป็นอีก หมู่บ้านหนึ่งเป็นอีกตำบลหนึ่ง คนละตำบลแต่อยู่ติดกัน ทีนี้วัดจะล้อมรอบเลยครับที่นาดงผมเนี่ยเวลาวันพระ วันศีลนี่ จะได้ยินเสียงเพลงเสียงเครื่อง ขยายเสียงจากที่วัดนะครับ รอบทิศทาง จะให้ดูน้ำหยด <coughs> ให้ดูน้ำหยดส่องกับ ดวงอาทิตย์ ไม่เห็น ไม่เห็นเนาะ มันจะวิบวิบวิบวับวิบวับ ทำไงจะให้เพื่อนๆเห็นน้ำหยด สะท้อนแสงอาทิตย์เนาะ ค่อยๆสังเกตดูน่าจะเห็นอยู่ น่าจะเห็นเนาะ วันนี้ ก็พามาดูเปิดน้ำหยดครับวันนี้ เปิดน้ำหยดกัน งานประจำก็นั่นแหละครับเหมือนเดิม ปูกระเบื้องโมเสก กระเบื้องสระน้ำห้องน้ำ ก็ยังรับอยู่ ก็จะช่วงนี้ก็ มาทำเกษตรด้วยก็อาจจะรับงานน้อยๆลง นี่อันนี้ก็งอกแล้ว ขึ้นแล้ว <coughs> หญ้าก็ขึ้นแล้วที่เขียวๆแหลมๆเล็กๆนั่น ลูกข้าวนะครับ ต้นข้าวก็ขึ้นแล้วเหมือนกัน ขึ้นพร้อมกับข้าวโพดเลย เดี๋ยวค่อยกำจัดกันอีกทีหนึ่ง ครับเอาคลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับผม